พบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Driver นะครับให้กับสแกนเนอร์นะครับเป็น Epson DS530 กันนะครับ โอเคนะครับ ผมยังไม่เสียบสาย USB นะครับยังไม่เสียบสาย USB จากตัวสแกนเนอร์นะครับเข้ายังตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวไปดู Driver กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับก็เข้าไปยัง Google Chrome นะครับ จากนั้น search รุ่นนะครับ DS530 นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า driver เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ เป็น 530 ธรรมดานะครับ จากนั้นกด enter นะครับ สังเกตนะครับลิงก์ URL นะครับลิงก์ URL จะต้องเป็นของเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับในที่นี้เป็น Epson ก็ต้องเป็น URL Epson นะครับส่วนลิงก์อื่นๆผมไม่แนะนำนะครับ โอเคเมื่อเจอลิงก์ URL ที่น่าเชื่อถือแล้วเราก็คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้ามานะครับท่านก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ นะหน้านี้ท่านเลื่อนลงมานะครับนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับตรวจก่อนนะครับว่าชื่อรุ่นตรงนะครับอย่างที่2เลื่อนลงมานะครับตรวจนะครับว่าระบบปฏิบัติการใช่หรือเปล่านะครับในที่นี้มันขึ้นเป็น Windows 11 แต่ของผมนะฮะที่ผมใช้อยู่ขณะนี้เป็น Windows 10 นะครับผมก็ต้องมาเลือกเป็น 10 64 บิต จากนั้นกด Go 1 ครั้ง นะเมื่อกดเสร็จนะครับก็เหมือนเดิมตรวจนะครับว่าถูกแล้วแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นะว่าเป็นระบบปฏิบัติการ Windows 10 ไหมถ้าใช่นะครับก็โอเคนะครับ ถูกแล้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับท่านจะเจอ3หัวข้อ3หัวข้อนี้ประกอบไปด้วยนะครับซอฟต์แวร์ Driver เฟิร์มแวร์นะครับ นะส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับเรานะครับมีอยู่2ตัวนะครับก็คือ Driver กับซอฟต์แวร์นะครับส่วนเฟิร์มแวร์นะครับอันนี้ผมแนะนำสำหรับผู้ที่มีทักษะสักนิดหนึ่งนะครับ นะเพราะว่าอาจจะ ทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ โอเคและถ้าเกี่ยวข้องกับเราสุดๆเลยนะครับก็คือในส่วนของ Driver นะครับส่วนของ Driver นะครับ ซอฟต์แวร์คืออะไรนะครับซอฟต์แวร์นะครับก็คือในส่วนของ ซอฟต์แวร์ที่นำมาใช้งานนะครับซึ่งอันนี้เมื่อท่านติดตั้ง Driver แล้วก็สามารถติดตั้งซอฟต์แวร์เหล่านี้เพื่อทดลองใช้งาน ต่างๆได้นะครับเข้าไปศึกษาได้นะครับ มาดูในส่วนของ Driver นะครับใน Driver นะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ตัวนะครับก็จะเป็น Epson Web Install อันนี้ถ้าท่านกดลิงก์เข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้าย่อยอีกนะครับในส่วนนี้คืออะไรนะครับมันคล้ายๆกันกับโปรแกรมช่วยติดตั้งนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ นะโอเคนะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือส่วนตัวนี้ครับ Scanner Driver นะครับ Windows นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ติดตั้งทั้ง2ตัวนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผม กดดาวน์โหลดนะครับตัวนี้นะครับ กดยอมรับนะครับและรอดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เปิด กด yes นะครับ กดถัดไปได้เลยครับยอมรับนะครับ ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ไหมนะครับไม่ต้องนะครับกดเสร็จ โอเคนะครับ โอเคทดลองเสียบสาย USB เข้าไปครับ เช็คนะครับว่ามี Driver ของเครื่องแล้วหรือยังให้คลิกขวาที่ This PC นะครับจากนั้นไปที่ Manager ไปที่ Device นะครับ Image Device นะครับโอเคนะครับในขณะนี้ Driver เชื่อมต่อแล้วนะครับมีแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับท่านไปที่ Start แล้วเลื่อนหานะครับ คำว่า Epson แล้วเลือกคำว่า Epson Scan นะครับท่านก็จะเจอกับซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับวิธีการใช้นะครับ นะฮะ ในส่วนนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกว่าสแกนอะไรบ้างนะครับ โอเค แหล่งของการสแกนนะครับตัวนี้สำหรับเครื่องนี้เป็น ATS อยู่แล้วสแกนด้านเดียวหรือ2ด้านนะครับก็ในส่วนนี้ขนาดเอกสารนะครับ จะตรวจจับอัตโนมัติหรือจะกำหนดเองนะครับในการ ตรวจจับอัตโนมัติมันอาจจะมีการเหลื่อมนะครับ เพราะนั้นเลือกให้ตรงจะดีกว่านะครับเลือกเป็น A4 เลือกภาพนะครับเป็นสีหรือขาวดำนะครับอยู่ในส่วนนี้นะครับความละเอียดนะครับ กำหนดตอนนี้เป็น200นะครับถือว่าก็พอเหมาะแล้วนะครับ นะในส่วนอื่นๆท่านสามารถทดลองปรับเปลี่ยนได้นะครับ ชื่อไฟล์นะครับสถานที่เก็บนะครับท่านก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมโอเคนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็กดสแกนได้เลย เมื่อสแกนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเซฟไฟล์ให้เรานะครับ เป็นไฟล์อัตโนมัตินะครับ ขึ้นมาเลือก ขึ้นมาเลยนะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรวจสอบดูนะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ นี่คืองานที่ได้ออกมาจากเจ้าตัว Epson DS530 นะครับ โอเคนะครับสำหรับการติดตั้ง Driver และการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับสแกนเนอร์ Epson DS530 ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ท่านสามารถไปทดลอง ใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นพวกซอฟต์แวร์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็จะมีลูกเล่นอีกเยอะแยะนะครับ แต่สำหรับประสงค์ที่จะใช้งานนะครับ การติดตั้ง Driver พื้นฐานนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปวิดีโอ การติดตั้ง Driver นะครับสำหรับ เครื่องปรินเตอร์สแกนเนอร์นะครับ ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ